สวัสดีครับคุณผู้ชมทาง Home Cable ที วี นะครับกลับมาพบกับผมโหน่งเกกรกับรายการซอกแซบปั่นไปกินไปครับแหมคุณผู้ชมครับวันนี้นี่ขอบอกว่าอากาศดีดีนะ <laughs> อากาศดีมากเลยไม่มีแดดเลยนะว่าจะไปหาอะไรอร่อยๆกินสักหน่อยนะฮะแล้วก็นี่ที่ผมจะไปในวันนี้จุดหมายปลายทางนี่เห็นบอกว่าอยู่ซอย บรมกายนะทางไปสนามบินก็นะเดี๋ยวเราไปปั่นดูกันเลยว่าที่นั่นจะมีอะไรแล้วก็เป็นเป็นเป็นร้านอะไรมีอะไรเด็ดๆให้เราได้ลองบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าไป นี่ครับคุณผู้ชมฮะถึงเรียบร้อยแล้วฮะ Aries Asia Coffee นะได้ข่าวว่าที่นี่นอกจากที่จะมีพวกเครื่องดื่มพวกกาแฟอะไรพวกนี้ยังมีอาหารอีกเพียบเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่านี่ข้างในนี่จะมีอะไรเด็ดๆให้เราได้ลองบ้างเดี๋ยวเข้ากันไปเลยดีกว่า เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมเข้ามานั่งในร้าน Aries นะเขาบอกว่าบรรยากาศดีๆนะคุณผู้ชมแล้วก็ตอนนี้นั่งอยู่กับแขกรับเชิญของเรานะครับพี่แจ็คนะครับสวัสดีครับนี่พี่แจ็คเจ้าของร้านของเรานะชื่อร้าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
Aries Aries ที่แปลว่า
แอลิสแอลิสเอเชียคอฟฟี่ครับ
อ่า Aries
เอเชียคอฟฟี่ครับผม
Asia Coffee นี่คือชื่อเต็มๆชื่อ Aries เนี่ยไอ ราศีเมษใช่ไหมฮะที่ที่แปลว่าราศีเมษ
แอลิส แอลิสแปลว่าราศีเมษใช่ครับใช่ครับคือผมผมเกิดราศีเมษใช่ครับใช่ครับ
ราศีเกิดราศีเมษนะอ๋อ เกิดราศีเมษก็เลยเอาแล้วคือทำไมทำไมต้องเอาไอ้ไอ้ตัวราศีเมษ มาเป็นชื่อร้านด้วยนอกนอกจากที่พี่พี่แจ็คเกิดราศีเมษเลย
เหตุผลเดียวคือเพราะว่าเกิดราศีเมษอ๋อแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่า เอ่อโลโก้ของ Aries เนี่ย
อ่า
ผมว่ามันสวยดี
อ๋อ
มันสวยดีมันมีความ art ดี
ด้วยด้วยส่วนตัวนี่นี่ต้องบอกก่อนว่าพี่แจ็คนี่คือ ทำงานเกี่ยวกับ
อ่าเดิมทีเมื่อก่อนคือก็อยู่ทางสายงานโฆษณามา
อ๋อเกี่ยวกับศิลปะอะไรพวกนี้
ครับผม ใช่ครับชอบชอบงานศิลปะ
<laughs> อ๋อนี่มีหน้าแหละนะแบบร้านนี่สไตล์การตกแต่งร้านนี่ก็ นี่คือแบบคือคือสไตล์ที่ตัวเองชอบเลยอยากให้เป็นเลย
ใช่ฮะใช่ออกแบบเองเองครับ
อืม ทำไมทำไมถึงถึงถึงเลือกเลือกที่จะเปิดเป็นเป็นร้านกาแฟทั้งที่ในเมืองอุดรนี่แบบร้านกาแฟนี่เยอะแยะมากเลยใช่
เยอะใช่ไหมฮะ คือเนื่องจากว่าผมทำอพาร์ตเมนต์ด้วยนะครับ
ข้างบนเนี่ย
ข้างบนนี้ครับ
อ่าเนี่ยเป็นอพาร์ตเมนต์
ห้าสิบห้องครับ
<laughs> ฮะ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะ เราน่าจะมีร้านที่เหมือนกับเป็น lobby lounge เป็นร้านที่ให้ลูกค้าเรามานั่ง
อ๋อ
hang มานั่งพักผ่อนอะไรเงี้ยครับรวมถึงพรรคพวกเพื่อนฝูงเราด้วยครับผมก็เลยคิดว่าเออทำเป็นร้านกาแฟแล้วกันอะไรเงี้ย
อ่า
ร้านกาแฟร้านอาหารอะไรเงี้ยครับผม
อ่า ซึ่งจริงๆแล้วนี่ก็ไม่ได้มีแค่กาแฟอย่างเดียวนะเห็นอาหารอาหารเยอะเหมือนกัน
ครับ ใช่ ทุกวันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าก็ทุกอย่างครบเลยฮะ
อ๋อ
ทั้งกาแฟทั้งเค้กเบเกอรี่ ขนม honey toast วาฟเฟิลนะครับสูตรของเราเองนั้นนะครับแล้วก็ก็มีอาหาร
<laughs> อื ม อ่า ฮะ
อาหารนี่ก็ทั้ง ทั้งไทยทั้งอินเตอร์ก็หลากหลายด้วยครับ
มีหลากหลายด้วย
ใช่ครับ
นี่จุดเริ่มต้นก็คือก็อยากให้คนอยู่ข้างบนเนี่ยเขาได้
ใช่ใช่
คือไม่ต้องไปไหนอ่ะ
อ่าก็ก็
นะคือสมมติอากาศบ้าน
ให้ความสะดวก
บ้านเรามันร้อน <laughs> ไปไหนมาไหนบางทีอาจจะไม่สะดวกนะก็เลยเฮ้ยลงมาข้างล่างนี่ก็มีแบบมีที่ให้เขาได้พักผ่อนอย่างนี้ได้เลย
ใช่ ครับ ใช่ ใช่ครับผมใช่
นะเป็นที่ hang out ด้วย
อืมเป็นที่ hang out ด้วยใช่
อ่าตอนตอนยงตอนเย็นมานี่ก็ปาร์ตี้สังสรรค์กัน
ก็ครับผม
นั่ง drink กันอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นอ๋อนี่ก็นี่ก็เป็นที่มาที่ไปของของของร้านแอริส
ใช่แล้วครับ ใช่ครับผม
นะครับเอาละนะพูดถึง เรื่องของเมนูเมนูของที่นี่นี่เห็นบอก จะมีมีหลายแบบนะมีกาแฟใช่ไหมฮะ
ฮะ ครับผม
กาแฟเบเกอรี่ก็มี
เบเกอรี่ครับผม
แล้วก็มีพวกเป็นอาหารด้วย
ใช่ครับ
หลากอาหารนี่เห็นว่าก็หลากหลายทั้งไทยทั้งอย่างที่บอกมา
ใช่ทั้งไทยทั้งทั้งทั้งเทศเลยครับผมครับผม
อ๋อ นะเอาละว่าละนะชักอยากจะเห็นหน้าตาของอาหารของที่นี่ครับพี่แจ็คครับเดี๋ยวช่วงหน้านี้รบกวนพี่แจ็คลองจัดมาให้ผมได้ได้ดูได้ลอง
ครับ ครับผม ครับผมยินดีเลยครับยินดีเลยครับผม
นะ เอาละครับผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้านะไปดูกันนะว่าเมนูเด็ดของร้าน Aries Asia Coffee จะมีอะไรเด็ดๆตามได้ในช่วงหน้าครับ
โฮมเคเบิลทีวีเพิ่มจุดบริการอำนวยความสะดวกแก่ลูกค้า ณบริเวณชั้น G ติดบันไดเลื่อน ฝั่งท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตเซ็นทรัลพลาซาอุดรธานี เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาของทุกวัน สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สี่ สอง สาม สี่ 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 ต่อ หนึ่งสอง
อะไรอะไรก็แสนถูกเราให้คุณมากกว่าคำว่าถูก เรามีมากกว่าใคร พร้อมจะบริการเพื่อคุณอย่างจริงใจ ทุกครอบครัวสะดวกสบายครบครันทันสมัยเพียงแค่คุณมาบิ๊กซีบิ๊กซี เพียงแค่คุณมาบิ๊กซีบิ๊กซี ที่นี่มีมากกว่าคำว่าถูก
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการแล้วนะฮะนี่มาแล้วเต็มโต๊ะเลยครับพี่แจ๊คฮะ
ครับผม
<laughs> นี่ทั้งของหวานของคาวมากันพร้อมหน้าพร้อมตากันทีเดียวนี่เท่าที่ดูนี่คือแบบก็ครบเซตเลยทั้งเครื่องดื่มใช่ไหมเครื่องดื่มอาหารแล้วก็พวกของหวานนะนะครับนี่นะฮะเรียกได้ว่าอยู่อยู่ที่นี่ก็คือมี
ครับ
เรียกว่าครบ
ครบ ครบครับผม
ครบทุกรสชาตินะครับอ่ะว่าละมาดูในส่วนของของเมนูหนักๆก่อนนะเมนูอาหารนะครับนี่อย่างที่เห็นก็คือเห็นทั้งมีทั้งของของไทยแล้วก็ของฝรั่ง
ครับผม
เห็นแอบแอบมีแบบว่ามีลูกครึ่งด้วย
อ่ามีลูกครึ่งด้วยก็จะเป็นตัว
<laughs> นะฮะอันนี้อย่างเงี้ย
พาสต้า
ชามเนี้ยเป็น พาสต้านี่
พาสต้าชูชีทะเลครับ
ชูชีทะเลนะครับ อันนี้เหมือนเอาเหมือนเอาแบบ พาสต้าแล้วก็เอาพวกเขาเรียกว่าเป็นผสมผสาน
ผสมผสานกัน ลูกครึ่งลูกครึ่ง
นะครับ เป็นชูชีนะคุณผู้ชมนะนี่ โอ้พูดถึงชูชีแล้วนี่ <laughs> ท่าทางจะรสชาติจัดจ้านน่าดู อืม นี่ เป็นเส้นพาสต้าดำด้วย
เป็นเส้นพาสต้าใช่ครับผม
อ่า อื้อหือ อืมอาหารฝรั่งรสชาติแบบไทยๆนะฮะ ยังคงความเป็นไทยก็เป็นชูชี
ครับผม
นะนะครับ อันนี้
อันนี้ก็จะเป็นสปาเกตตี้ขี้เมาหมู
นี่ สปาเกตตี้ที่เมาโอ้โห
ใช่ครับ
จะเมาไหมครับพี่ <laughs> ต้องลองดูใช่ไหม
กินแล้วจะติดใจครับไม่เมาอาจจะติดใจครับ
อ๋อกินแล้วจะติดใจนะฮะ นี่ อื้อหือ สุดยอด นี่รสชาติแบบจัดจ้านมากนี่แบบว่าโอ้โหเผ็ดถึงใจเลยใครชอบแบบว่ารสชาติจัดๆนะชอบแบบสไตล์แบบขี้เมาขี้เมา
ครับ แต่แต่ก็สามารถที่จะเบรกในเรื่องของความเผ็ดได้นะครับก็
ก็คือบอกได้
คือบางบางท่านอาจจะอยากทานขี้เมานะแต่ว่าไม่ทานเผ็ดมากก็
อืม ก็บอกได้
อ่าบอกได้บอกได้ก็เผ็ดน้อยหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อ่า นะฮะอือหือ อันนี้เห็นบอกว่าเป็นพวกนี้คือเป็นแบบเหมือนเมนูยอดฮิต
อันนี้ ใช่ครับใช่ใช่ที่ที่ที่ลูกค้า
ที่ลูกค้ามาแล้วก็ก็ต้องสั่งนะ
อ่าจะต้องแล้วมาแล้วสั่งสั่งกันซ้ำอะไรเงี้ยครับ
แหม นี่อันนี้เป็นเมนู พิซซ่า
พิซซ่าฮาวายเอียน
ฮาวายเอียนด้วยน่ากินมากเลย อืม อืม อ่ะโอเคเลยนะ
อย่างพิซซ่านี่เป็นไงฮะทานแล้วรู้สึกไงบ้าง
ไม่เลี่ยนนะฮะ
ไม่เลี่ยนนะครับใช่เพราะว่าผมจริงๆผมก็ไม่ไม่ค่อยชอบทาน
อ่า
อาหารฝรั่งมากเท่าไหร่นะแต่ว่า คือ เราก็เลยลองเอามาประยุกต์ดูว่า ทำให้ไม่เลี่ยนเป็นอาหารฝรั่งที่ไม่เลี่ยนอย่างเงี้ยครับ
อืม บางทีคนคนไทยเนี่ย
ต้อง
อาจจะได้เจอเลี่ยนหน่อยก็
อืมใช่ใช่
<laughs> นะฮะอ๋อก็คือทำเป็นแบบ กลางๆไว้
ใช่ครับ
นะครับ
ก็เลยเป็นสูตรแป้งของที่ร้านครับผม
อ่า โอ้โห ผมเห็นชีสแล้วแบบ <coughs> นี่อันนี้ก็คือเป็น
ผักโขมอบชีส
ผักโขมอบชีสนะครับ
ใช่
นี่อันนี้ก็เป็นอีก เมนูที่ เขาเรียกว่าผมเป็นเป็นเมนูหนึ่งในเมนูโปรดของผมนะผักโขมอบชีสเนี่ย
ครับ
ชอบกินผักนะฮะอืม อันนี้ก็เหมือนกันก็คือ ก็ จะไม่เลี่ยนมาก
ไม่เลี่ยนครับผมจะจะเน้นแบบ
นะฮะ
ก็คนไทยทานแล้วรู้สึกว่าโอเคไม่เลี่ยนครับผม
ทานได้ สบายๆนะครับอ่ะนี่เห็นเมนูยำนี่อันนี้นี่คือเป็นยำดูแล้วยำรวมยำรวมมิตร
เป็นยำยำรวมมิตรครับผมยำรวมยำรวมมิตรครับ
นะครับนะ อ่ะมาดูในส่วนของของหวานบ้างโอ้โห เห็นแต่ละอันนี้แบบว่า น่าตาน่าทานมากเลยนะคุณผู้ชมนะ
อันนี้ก็จะเป็น honey toast
ฮันนี่โทส
ครับผม honey toast
อ่า ตัวนู้นเห็นเป็นเหมือนเป็นโรตีเลยฮะ
อ่าก็เป็นอันนี้คือเป็นโรตีครับโรตีก็คือโรตีนะครับใช่ครับ
เป็นโรตีเลย อ๋อ
แต่ว่าก็ก็เป็นแป้งของสูตรที่ร้าน
อ๋อ
ใช่ครับผม
นี่คือเอาเป็นแป้งโรตีมาทำนั่นเอง
ใช่ครับ
นะครับว่าแล้วเราขอลองดูก่อน <laughs> อืมแล้วทำไมต้องเลือกต้องเลือกเอาตัวแป้งโรตีเนี่ยมา มามามาทำเป็นโทสต์ด้วย
คือผมว่าแป้งโรตีมีความหอมนะ แล้วแล้วจริงๆแล้วแป้งโรตีสามารถทานได้กับทั้งคาวหวาน
ความหอมในตัว อ่า
แล้วก็หวานเองก็น่าจะทานได้กับความหลากหลายของของของถ้าเราเอามาประยุกต์นะฮะไม่ใช่ just เพียงแค่ว่าเป็นเนยน้ำตาลนมที่เราคุ้นกันทั่วไปนะครับที่เราคุ้นๆ
อ๋อ อ่า นะฮะ
อันนี้เรามาประยุกต์กันดู
เอามาลองดู
ครับผม
นี่ หอมหอมโรตีนะ
อ่า
นะฮะ คือแบบมันมีมันมีเขาเรียกว่าเป็น เป็นกลิ่นที่เอกลักษณ์ของตัวเองอยู่แล้ว
ครับ
ในส่วนของโรตี
ครับ ซึ่งลูกค้าสั่ง เยอะมากครับเมนูนี้
ตัวนี้นะ
ลูกค้าแบบลูกค้าชอบมาก
อ่ะ
ครับผม
ไม่ อันนี้เห็นเป็นแบบเหมือนวัฟเฟิล
อ่าเป็นวัฟเฟิลฮ่องกงครับ
วัฟเฟิลฮ่องกงนะครับ
วัฟเฟิลฮ่องกง
เป็นน้ำราดนี่จะมี
ใช่ครับใช่เป็นเป็นซอสราด
อันนี้เป็นช็อกโกแลต
ใช่ซึ่งซึ่งทางทางร้านก็จะมีให้ให้ลูกค้าเลือกนะครับมีทั้งช็อกโกแลตมีทั้ง white choc มีทั้งคาราเมลสตรอเบอรี่ครับผม
อ่า นี่ก็ก็
แล้วแต่ลูกค้าจะเลือก
เลือกได้ใครชอบแบบว่าอยากได้แบบ
ใช่ครับผม
ราดแบบไหนอะไรเงี้ยนี่อันนี้เป็นช็อกโกแลตนะคุณผู้ชมนะเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อ
อ่าไส้ข้างในเนี่ยเราจะเราจะห่อด้วยกล้วยหอมนะครับลองลองดูอ่าข้างในอ่า
อ๋อมีข้างในเห็นเจอแล้วอ๋อ
ใช่ครับมีข้างในเนี่ยครับ
นี่ไงมันเป็นกล้วยกล้วยหอม
ใช่ใช่เป็นวัฟเฟิลฮ่องกงแล้วก็มี อ่ากล้วยหอมอยู่ข้างในด้วยครับ
อืม นี่ตามด้วยพวกผลไม้
ครับ
อืม
ส่วนผลไม้นี่ก็อาจจะเป็นตามฤดูกาลนะครับตามฤดูกาลครับผม
อ๋อ นี่ นะฮะนี่ก็เป็นแค่แบบเมนูแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
ค่าส่วนหนึ่งครับแค่ส่วนหนึ่งครับผมส่วนหนึ่งส่วนหนึ่ง
<laughs> จริงๆก็ยังมีเห็นเห็นว่ามีอีกเยอะเลยเหมือนกัน
มีอีกเยอะครับในส่วนของเบเกอรี่อ่าอย่างเค้กอะไรเงี้ยครับก็ที่นี่ก็ทำเอง
นะ อ่าเค้กก็เห็นเป็นแบบแบ่งเขาเรียกอะไรแยกแยกขายทางนู้นเป็นเป็นชิ้นๆด้วย
ใช่เป็นชิ้นใช่ครับผม
อ่า ก็มีขายเหมือนกัน
ครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยวว่าถึงเรื่องของราคาอาหารนะฮะอย่างถ้าเป็นพวกเมนูประเภทอาหารเนี่ยราคาเริ่มต้นนี่อยู่ที่เท่าไหร่
เริ่มต้นก็อยู่ที่หกสิบเก้าบาท
อ่า
ครับผมเริ่มต้นหกสิบเก้าบาท
เริ่มต้นที่หกสิบเก้าบาทอย่างถ้าเป็นพวกอ่าเครื่องดื่มนะครับ
ครับผม เครื่องดื่มก็เริ่มต้นก็อยู่ที่หกสิบบาท ครับผม
อ่ามีร้อนร้อนเย็นปั่น
ก็ไม่ได้สูงเกินไปใช่มีทั้งร้อนเย็นปั่นครับ
อ่า นะครับถ้าเบเกอรี่
เบเกอรี่นี่ก็เริ่มต้นอยู่ที่เก้าสิบเก้าบาท
อืม
ครับผม
นะครับนี่ก็มาลองกันได้มาละที่ตั้งร้านครับ Aries Asia Coffee
อ่าอยู่ตรงถนนพรหมประกายนะครับ
อ่าซอยพรหมกาย
อ่าทางไปสนามบินนานาชาติอุดร อ่าอยู่ใกล้ๆกับอ่าโรงเรียนอนุบาลปรมินทร์ครับ
มา
ครับผม
นะฮะง่ายๆเลยคือจะเห็นสี่แยกนะคุณผู้ชมนะ
ครับ ก็
ร้านจะอยู่หัวมุมเลย
ร้านจะอยู่ใต้อพาร์ตเมนต์นะครับอพาร์ตเมนต์ก็คือ
อ่า
The Alice Residence
อ่าชื่อเดียวกันเลย
เรียนเชิญได้นะครับมีทั้งรายวันรายเดือน
อ่า
ครับผม
<laughs> นะครับแล้วก็เปิดบริการตั้งแต่กี่โมงถึงกี่
อ่าที่ร้านจะเปิดบริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สามทุ่มครับ
สิบโมงเช้าถึงสามทุ่ม
ครับผม
อ่าก็เลยทีเดียวนะครับเอาละช่องทางการติดต่อครับพี่แจ็คครับ
ก็ อ่ามี โทรโทรศัพท์นะฮะเบอร์โทรศัพท์แล้วกันครับ ศูนย์ แปด สอง หก สาม สอง แปด ศูนย์ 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 นะครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง
อ่า
ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า
อ่า
นะครับอ่าส่วนในอ่ามีมีเพจครับผมก็ก็คือ
มี มีเพจไหมครับอ่าเราไปกดไลค์กันได้
Alice Asia Coffee ครับ แล้วก็ ก็มี ไอ จี ด้วยนะครับ
อ่า
ไอ จี ก็จะเป็น Alice underscore Asia underscore Coffee
อ่า
สองศูนย์หนึ่งสี่ ครับ
อ่าอันนี้ไปเข้าไป follow อยากเห็นแบบหน้าตา อาหารไอ้พวกเมนูอะไรพวกนี้นะ
อ่า
<laughs> เข้าไป follow ได้เลย
ก็ ไป follow ได้เลยครับผม
นะครับแล้วก็ตามมากินด้วย นะครับเอาละช่วงท้ายนี้เดี๋ยวให้พี่แจ็คฝากร้าน
<laughs>
Aries Asia Coffee ให้กับผู้ชมหน่อยครับผม
ครับยังไงก็ขอฝากร้าน Alice Asia Coffee ด้วยนะครับก็ คือ ยังไงก็อยากให้ลองมา ชิมมาทานดูแล้วก็กับสไตล์ร้านที่ตกแต่ง ออกแนว loft แนวดิบๆฝากด้วยครับแล้วก็ขอฝาก
อ่า
Alice Alice The Alice Residence ด้วยนะครับ อพาร์ตเมนต์รายเดือนรายวัน
อ่าข้างบน
ครับผม
นะฮะ
ครับผม
ก็มาลองกันได้
ครับผม
นะครับใครชอบบอกว่าบรรยากาศ นะเขาบอกว่าบรรยากาศดีๆนะคุณผู้ชมนะเข้ามาแบบสบายใจนะครับเอาล่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่แจ็คมากนะที่มาแนะนำเมนูเด็ดๆแล้วก็สถานที่เด็ดๆนี่ให้กับคุณผู้ชมนะครับผมมากนะคร
ครับขอบคุณคัรับสวัสดีครับ
บ อ่าโอ้โห นี่คุณผู้ชมฮะต้องขอบอกว่าวันนี้นี่แบบครบรสชาติเลยทีเดียวทั้งของคาวของหวานนะฮะแล้วก็กาแฟเครื่องดื่มอะไรพวกนี้นะถ้าใครอยากจะมาลองนี่ต้องเน้นบอกว่าถ้าใครชอบทานกาแฟเนี่ย คือพี่แจ็คนี่อยากให้มาลองดูนะครับส่วนอาหารใครชอบอาหารหลากหลายนี่ก็มาลองกันได้ที่ Aries นะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะแนะนำหรือติชมรายการหรืออยากจะชมรายการย้อนหลังก็สามารถเข้าไปกดไลค์กันที่แฟนเพจของรายการกันได้นะครับส่วนสัปดาห์หน้านะผมจะพาคุณผู้ชมปั่นไปกินไปที่ไหนนั้นก็ต้องติดตามกันให้ได้ในรายการซอกแซบปั่นไปกินไปในสัปดาห์หน้านะฮะสำหรับสัปดาห์นี้ผมก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไปปั่นต่อนะ